เรามาติดตามดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศโดยในส่วนของช่วงนี้ถ้าเราติดตามการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศเราก็จะทราบครับว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นั้นเราก็ยักเข้าย่างเข้าสู่ฤดูร้อน ในบางพื้นที่ก็มีอุณหภูมิที่ปรับตัวสูงขึ้นแล้วแต่ว่าในส่วนของขณะนี้นะครับก็มีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์และก็พยากรณ์ไว้ว่าจะมีโอกาสนะครับที่ยังคงมีหย่อมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปานกลางเนี่ยแผ่ลงมาก็อาจจะทำให้เกิดมีฝนตกได้ในช่วงวันที่ หก เจ็ด แปด มีนาคมนี้นะครับ เราก็ต้องติดตามการพยากรณ์และการคาดหมายลักษณะอากาศเพราะว่าจะมีผลต่อการดูแลการบริหารจัดการในสภาวะที่อากาศร้อนจัดแล้วมีฝนนั้นอาจจะเกิดพายุอาจจะเกิดกระแสลมแรงปีนี้ก็ต้องนำเรียนนะครับว่าภาคตะวันออกเราได้รับผลกระทบตรงนี้มากจากสถิติข้อมูลที่ผมเองนั้นได้เก็บรวบรวมไว้เนี่ย เป็นเหตุผลสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือ อุณหภูมิและภาวะของกระแสลมแรงเนี่ยได้ลงมา คือทุกปีเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งปีนี้มาถึง ห้า ครั้งแล้วก็วนกระจายไปทั่วเลยดังนั้นความเสียหายอันนี้ก็ทำให้มีผลกระทบในด้านของคุณภาพของใบ อากาศที่หนาวเย็นหลายครั้งก็ทำให้เกิดอาการถ่ายใบภาวะทั้งสองอย่างพอมาเจอกับกรณีฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงปลายมีนาเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็เลยกลายเป็นสภาวะแตกใบอ่อนทั้งหมดทั้งมวลรวมกันแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าผลผลิตของทุเรียน ผมคาดว่าน่าจะหายไปมากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเป็นการประเมินล่าสุด ดังนั้นจึงอยากจะฝากไว้เป็นข้อมูลครับว่าท่านที่มีผลผลิตก็ต้องตั้งใจดูแลตรงนี้ต่อไปเพราะว่าผลผลิตไม่ได้มาก เหมือนกับดังข้อมูลที่ออกมาในช่วงแรกนะครับเพราะว่าโดยเหตุผลสำคัญอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องที่ ผิดพลาดนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะการประเมินครั้งที่หนึ่ง จากการประชุมที่ผมได้นำเรียนไปเป็นการประเมินจากปริมาณดอก แต่ถึงณเวลานี้ปริมาณผลผลิตไม่ได้เป็นไปตามปริมาณดอกที่ออกนะครับซึ่งเราก็ต้องรอตัวเลขต่อไปแต่อยากจะฝากว่าทุเรียนปีนี้มีกระจายหลายรุ่นมีเก็บเกี่ยวถึงสามเดือนและในส่วนของผลผลิตก็ไม่ได้มากดังที่คาดการณ์ดังนั้น สถานะการตลาดเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงคือทุกวันนี้เนี่ยในปัญหาเรื่องการส่งออกไปจีนเราคงแก้ไขไม่ได้หรอกครับในเรื่องของกฎระเบียบนอกจากการเจรจาเท่านั้นแต่ว่าในด้านของการเตรียมความพร้อม ในแหล่งผลิตคือในประเทศไทยเราก็พยายามช่วยกันทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะครับ ก็เชื่อว่าสถานการณ์จะดีขึ้นถ้ามีข่าวสารที่เป็นประโยชน์และคิดว่าน่าจะนำมาเป็นสิ่งที่ดีก็จะนำมาเสนอกันต่อไป ซึ่งหลายท่านอาจจะมีความวิตกกังวลเดี๋ยวเราฟังข่าวตรงนี้เลยครับ จากเครือชัยพฤกษ์เกษตร มาดูข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จากกรณีที่เราได้ทราบกันแล้วว่าการส่งออกทุเรียนนั้นมีปัญหามากมายทีเดียวเกี่ยวกับระเบียบขั้นตอนที่ทางประเทศจีนกำหนด และก็มีเรื่องถึงสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งในส่วนของสารชุบสี บี วาย ทู หรือว่าเป็นตัวสารที่เป็นโลหะเป็นแคดเมียม รวมถึงสารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ตกค้าง ดังนั้นครับเครือข่ายชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีก็ได้ร่วมกับบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดนะครับ จัดการประชุมในเรื่องของหัวข้อการใช้สารกำจัดศัตรูพืชให้ถูกต้องในทุเรียนเพื่อการส่งออก โดยเฉพาะประเด็นที่เน้นก็คือแคดเมียม บี วาย ทู และสารเคมีที่ทำให้เกิดคราบในวันเสาร์ที่ แปด มีนาคม ที่ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมมณีจันทร์ จันทบุรีเรา โดยการจัดประชุมครั้งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบสองนาฬิกา ในการประชุมเราก็จะมีในส่วนของอาหาร และเครื่องดื่มในการรับประทาน พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ เนื่องจากเรามีการจำกัด ก็อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนั้นสำรองที่นั่งแจ้งได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่พี่น้องเกษตรกรใช้บริการอยู่ จะโดยการไปติดต่อหรือจะโดยโทรศัพท์อย่างไรก็ตามสะดวกนะครับ ผมเชื่อว่าพี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะติดต่อกับชัยพฤกษ์ในสาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ได้ ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็ย้ำว่าในส่วนของการประชุมก็คือ วัน เสาร์ที่ แปด มีนาคมเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ ห้องแกรนด์บอลลูมโรงแรมมณีจันทร์จันทบุรี เรามาดูข่าวดีจากบริษัท คิว แม็ก นะครับ ในส่วนของนวัตกรรมใหม่ ซึ่งจะช่วยให้กับพี่น้องเกษตรกรนั้นได้สามารถที่จะเอาไปใช้ในสวน นั่นก็คือชุดตรวจโรคพืชอย่างง่าย ก็คือ คิว แม็ก Plant Disease Test Kit อธิบายอย่างนี้ครับว่าในลักษณะของชุดตรวจนี้ก็จะคล้ายๆกับที่เราตรวจ เอ ที เค หรือตรวจโควิดนั่นเอง ในชุดตรวจโรคพืชจะประกอบไปด้วยส่วนของ เอ่อชุดตรวจโรคกิ่งแห้งอันเกิดจากเชื้อราฟิวซาเรียม อันนี้เป็นชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งนั่นก็คือการใช้ชุดตรวจโรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียนอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอรา ในการตรวจเหล่านี้ถามว่าตรวจอย่างไร จะเป็นชุดตรวจสำเร็จครับนั่นหมายความว่าถ้าผมจะอธิบายง่ายๆเหมือนกับชุด เอ ที เค ก็คือเรา ก็จะเก็บตัวอย่างโรคพืชที่เราพบอย่างในทุเรียนเนี่ยเราเก็บตัวอย่างเสร็จเราก็จะนำมาทำการ แยกชิ้นส่วนแล้วก็ใส่ไปกันในกระบอกน้ำยา แล้วทำการเขย่า จนกระทั่งได้เวลาของเขาซึ่งรายละเอียดมันมีอยู่แล้วนะครับ คือประมาณหนึ่งนาทีหลังจากนั้นเราก็นำไปหยดใน หยดในชุดทดสอบ ถ้าเราหยดไปประมาณ สามสี่ หยดเราก็จะเห็นแถบขึ้นมาอย่างกรณีถ้าขึ้นสองขีดสีเราก็จะพบว่านั่นคือมีเชื้อ ถ้า เรา หยดไปแล้วหนึ่งขีดก็แสดงว่าไม่มีเชื้อซึ่งในชุดตรวจตรงนี้เราจะแยกนะครับเป็นไฟทอปธอราแล้วก็ฟิวซาเรียมของชุดตรวจอีกชุดที่สองนั่นก็คือ คิว แม็กซ์ Soil Test Kit เป็นชุดตรวจวิเคราะห์ดินอย่างง่ายๆเป็นตัวอย่างเช่น ที่เราจะทำการตรวจมีธาตุอะไรบ้างมีแคลเซียมมีแมกนีเซียมมีเหล็กมีซัลเฟอร์นะครับหรือมีในส่วนของอินทรีย์วัตถุ organic matter และ ในส่วนของโพแทสเซียม เราต้องการตรวจ จุดไหนก็คือ ต้องการตรวจแมกนีเซียมต้องการตรวจในส่วนของโพแทสเซียมหรือต้องการตรวจอินทรีย์วัตถุ เราก็ซื้อเฉพาะชุดนั้น แล้วก็นำมาทำการตรวจในการตรวจนั้นก็เป็นการตรวจง่ายๆครับเก็บตัวอย่างดินแล้วก็มาทำการละลายในสารแล้วก็เอาไปหยดในส่วนของสารเทียบสีแค่เพียงเท่านี้ ก็อยากจะเรียนนะครับว่าวันนี้ บริษัท คิว แม็ก ได้นำเอาชุดตรวจทั้งโรคพืชและในส่วนของ ธาตุอาหารมีวางจำหน่ายและเปิดบูธที่จะให้คำแนะนำที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาชัยพฤกษ์ในหกสาขาซึ่งได้แก่ชัยพฤกษ์ตรีรัตนาวัดเขตนาบุญยรามพฤกษพันธ์ห้วยสะท้อนธนาทรัพย์การเกษตรกระทิงธนาทรัพย์มะขามและชัยพฤกษ์ทับใส่พี่น้องเกษตรกรก็ไปดู และขอคำแนะนำได้ครับ ช่วงนี้พักฟังสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ถูกต้องถูกต้องประหยัดประโยชน์แล้วประอะไรนะอ๋อประกันคุณภาพ
ต่อไปเป็นรายงานข่าวในช่วงสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ บริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ขอให้พี่น้องชาวสวนทุกท่าน หันกลับมามองต้นทุนการผลิต และการพัฒนาคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้น เพื่อจะได้มีกำไรสูงสุด
ใช่ใช่เพราะเราใช้ปุ๋ยไบโอเมอร์มาตลอด ทั้งสูตรกระตุ้นใบ สามสิบ สิบสอง สิบสอง บำรุงใบก็ ยี่สิบ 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 สะสมการออกดอกใช้สูตร เจ็ด ยี่สิบสาม สามสิบสี่ แถมยังมีเอ็กซ์ตร้าเคที่ละลายน้ำเยี่ยม คุณภาพดี มีกำไรทุกปี
หาซื้อปุ๋ยไบโอเมอร์เอ็กตร้าเคได้ที่ร้านเคมีเกษตรทั่วไปและชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ข่าวเด็ดเทคโนครอปตอนการเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว ทางดินควรให้ปุ๋ยให้น้ำพร้อมกับการราดสารกระตุ้นระบบรากเคโมติน เคโมตินจะช่วยสร้างรากใหม่ให้มาดูดกินปุ๋ย ต่อจากนั้นทางใบฉีดพ่นเทนเนอร์และไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด พ่น สองถึงสาม ครั้ง จะทำให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนเร็ว และสม่ำเสมอทั่วทั้งต้น อย่าลืมเตรียมต้นทุเรียนให้แตกใบอ่อนดี ใช้เทนเนอร์ไฮพาวเวอร์ ยี่สิบเอ็ด เจ็ดเจ็ด และเคโมติน ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอสสี่ร้อยเท่านั้นโฟลีอาฟอสสี่ร้อยได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอสสี่ร้อยยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร เอ็ม ดี เค พี ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
มาแล้ว มาแล้ว พบกับปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสเป็นปุ๋ยซัลเฟตแท้ แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์จากประเทศเยอรมนี ใช้กระบวนการผลิตแบบ mix acid ทำให้ปุ๋ยตอบสนองต่อทุเรียนและไม้ผลได้ดีเยี่ยม ปุ๋ยบาวคอน เม็ดแกร่ง เม็ดดี ไม่มีฝุ่น ขนาดเม็ดปุ๋ยสม่ำเสมอ หว่านง่าย เต็มไม้เต็มมือ หว่านแล้วกระจายตัวดีธาตุอาหารละลายง่าย ละลายดีธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมครบในเม็ดเดียว ทุเรียนและไม้ผลต่างๆ ดูดกินได้ไว ปุ๋ยตอบสนองรวดเร็ว และเป็นประโยชน์ต่อเนื่องยาวนาน ความเค็มต่ำเป็นมิตรกับระบบราก เพราะเป็นปุ๋ยซัลเฟตร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๋ยบาวคอน ตราคอมโปเอ็กซ์เพรสมีด้วยกัน สาม สูตร ยี่สิบ สิบ สิบ ฟื้นต้นทำใบใหม่ สิบสอง สิบเอ็ด สิบแปด สะสมอาหารเบ่งผูบำรุงลูก สิบห้า ห้า ยี่สิบ สร้างน้ำหนักเพิ่มคุณภาพผลผลิตส่งเสริมรสชาติกลิ่นสี ปุ๋ยที่ผู้เชี่ยวชาญแนะนำต้องปุ๋ยบาวคอนตราคอมโปเอ็กซ์เพรสจากประเทศเยอรมนี มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไป
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในเช้าวันนี้และอาจจะต่อเนื่องยาวเลยนะครับก็เป็นประเด็นในเรื่องของเอ่อภูมิคุ้มกันของพืชต่อโรคพืชหรือต่อศัตรูพืชหรือต่อแมลง คือในความหมายตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจคำว่าศัตรูพืช ของไม้ผลหรือของพืชนั้นก็คือโรคแมลงสัตว์ศัตรูพืชนะครับหรือ ในส่วนของ ศัตรูที่ไม่มีเชื้อสาเหตุ ยกตัวอย่างเช่นจากอุณหภูมิความร้อนหนาวความหนาวเย็นความแห้งแล้งหรือ อื่นๆเพราะฉะนั้นในประเด็นหนึ่งที่ผมเองนั้นได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในการประชุมสัมมนาของไม้ผลเมืองร้อนนะครับที่เครือข่ายชัยพฤกษ์ก็ได้ไปร่วมในการจัดงาน มีประเด็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเรื่องสำคัญนะครับก็อยากจะนำเอาประเด็นตรงนี้มาขยายความให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เข้าใจและก็ได้เห็นภาพ เราลองมาเริ่มต้นจากกรณีที่ว่า เมื่อก่อนนี้ ในอดีต เราพบว่าการปลูกพืชของเรานั้น ไม่ค่อยประสบกับความเสียหายอันเกิดจากโรคพืชจากศัตรูพืชจากแมลงหรือจากปัญหาต่างๆแต่พอเราทำการเกษตรมานานสะสมมานานในปัจจุบันเนี่ยเราก็พบว่าทุกอย่างมีความเปลี่ยนแปลงและก็มีความรุนแรงขึ้นทั้งในด้านของความเสียหายจากธรรมชาติความเสียหายจากศัตรูพืชซึ่งเป็นโรค โรคพืชแมลงศัตรูพืชสัตว์ศัตรูพืชหรืออื่นๆดังนั้นในประเด็นที่ พอเรามาพบกับประเด็นที่กลายเป็นเรื่องของข้อจำกัดในการใช้สารเคมีทั้งในด้านผลตกค้างทั้งในด้านการแทรกซึมอยู่ในเนื้อและก็ผลจากกรณีที่ประเทศจีนเขาเริ่มมีกระกระบวนการบังคับ ในการควบคุม และก็ในการจำกัดการใช้ วันนี้เราก็คงทราบอยู่แล้วครับว่ากรณีสารชุบสี Basic Yellow ทู หรือกรณีธาตุโลหะหนักแคดเมียมก็เป็นปัญหาและไม่ใช่แค่นั้นปัญหาสารเคมีก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตกค้างกับในเรื่องของร่องรอยหรือคราบของสารเคมีซึ่งรายละเอียดเราจะไม่พูดในประเด็นนี้แต่ให้เข้าใจว่านี่คือมูลเหตุดังนั้นในส่วนของสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่าถ้าเราจะปลูกพืชแล้วเราจะลดต้นทุน เราจะลดการใช้สารเคมีไม่ใช่ไม่ใช้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้เพราะว่าการทำ พืชในด้านของเชิงพาณิชย์ นั่นหมายความว่าเราต้องมีปริมาณมีผลผลิตมีคุณภาพเราก็ต้องลงทุนเราต้องมีการใช้แต่ใช้อย่างไรจึงจะประหยัดประโยชน์และก็ประสิทธิภาพ พี่น้องเกษตรกรครับ ในส่วนของคำว่าภูมิคุ้มกันของพืชเนี่ย มันเป็นเรื่องที่อาจจะฟังแล้ว มองแล้ว ก็เข้าใจครับคนเรา เมื่อเปรียบเทียบกับพืชก็เหมือนกัน คนที่มีความสมบูรณ์มีร่างกายแข็งแรงอยู่ในสภาพที่ดีกินอาหารถูกต้องพักผ่อนออกกำลังกายก็จะกลายเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกัน พืชก็เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะเริ่มต้นจากโครงสร้างหลัก ดินน้ำอาหารอากาศแร่ธาตุนั่นเป็นเรื่องของความสมดุลที่จะทำให้พืชนั้น มี ความสามารถในการเจริญเติบโตที่สมดุล ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปมีการสร้างในระบบผมยกตัวอย่างความหมายที่พิทักษ์กรในอดีตบอกว่าโอ้อย่าไปให้ใบมันสมบูรณ์มากนะเดี๋ยวมันจะเป็นเกิดโรคง่ายอะไรก็ประมาณนี้อันนี้คือยกตัวอย่าง กรณีตรงนี้ครับเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีก ผมจะให้ท่านพี่น้องเกษตรกรได้มองลึกลงไปก็คือกระบวนการที่พืชอยู่ในสภาพการเจริญเติบโตที่ดีเนี่ยเขาก็จะมีในเรื่องของสารที่เป็นพลังงาน มีในส่วนของโปรตีนมีในส่วนของสารเป็น เอ็ม อี เอนไซม์มีธาตุ สิ่งที่เป็นตัวที่จะไปช่วยในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดการต่อสู้กับ ความเปลี่ยนแปลงของ สิ่งแวดล้อม ดังนั้น ถ้าเราในฐานะที่เป็น ผู้จัดการสวนเจ้าของสวนเราก็ต้องมองว่าภูมิคุ้มกันลำดับแรกเนี่ยมันก็ต้องมาจากไม้ผลหรือพืชของเราอยู่ในสภาพดินที่มีดินน้ำอาหารแร่ธาตุอากาศสมบูรณ์โครงสร้างสวนการจัดการความโปร่งความโล่ง อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งครับที่เป็นลำดับที่หนึ่ง กรณีของการที่เราวางระบบตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดีมีการสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาหรือภูมิคุ้มกันขึ้นมา คือภูมิคุ้มกันตัวนี้นะครับ พืชเป็นผู้สร้างขึ้นมาเองจากความสมบูรณ์หรือสมดุล เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มสารในกลุ่มของไฟโตอะเล็กซิน ไฟโตอะเล็กซินก็คือศัพท์ภาษาก็เรียกว่าเป็นตัว ภูมิคุ้มกันของพืช อันนี้คือส่วนหนึ่ง ในความหมายตรงนี้ถ้าเราจะอธิบายให้ลึกลงไปอีกนะครับก็คือ ในส่วนของพืชเนี่ย เมื่อเวลาที่มีสิ่งแปลกปลอมหรือมีสิ่งที่เป็นศัตรูพืช มาถูกทำลายหรือมาทำลายเขาก็เปรียบเสมือนเป็นการกระตุ้น คำว่ากระตุ้นก็คือต้องมีศัตรูพืชมาทำลายยกตัวอย่างเช่น มีเชื้อเจาะเข้ามาที่ใบ อันนี้ก็คือการกระตุ้นละ เมื่อมีสิ่งแปลกปลอมหรือมีเชื้อเข้ามากระตุ้น พืชก็จะทำการสร้าง ระบบขึ้นมา นั่นก็คือตัวไฟโตอะเล็กซิน ไฟโตอเล็กซินตัวนี้จะมีการเคลื่อนย้ายสารอันนี้เป็นกลุ่มรวมเป็นภาพรวม นั่นก็คือกลัวฟีนอล สารในกลุ่มของตัวนี้จะถูกเคลื่อนย้ายมาในตำแหน่ง ที่มีการถูกกระตุ้นไม่ว่าจะเป็นแมลงจะเป็นโรคหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ต้องมีการกระตุ้นก่อนถึงจะมีการคำสั่งสารมา พอในส่วนของสิ่งที่ไปกระตุ้น พลังงานทั้งหมด จะเคลื่อนย้ายมา ตัวฟีนอลก็จะมาเป็นตัวสัญญาณส่งเข้ามาแล้วก็มาอยู่ที่จุดตรงที่ถูกกระตุ้นนั้น หรือถูกทำลายนั้น กระบวนการของเขาก็จะเกิดกระบวนการขึ้นมาที่ผมเคยอธิบายไว้นะครับว่ามันเป็นเรื่องของสิ่งมหัศจรรย์ ที่สิ่งมีชีวิตสร้างขึ้นมาเองอย่างคนเราเนี่ยก็มีภูมิต้านทาน อันนั้นคือส่วนหนึ่งครับแต่ ถ้าเราลองไปย้อนดูในบางโรคชนิดหนึ่งของคนเราเนี่ยเขาเรียกว่าภูมิคุ้มกัน เปลี่ยนแปลงหรือภูมิคุ้มกันเป็นพิษหรือภูมิคุ้มกันไม่มี นั่นเป็นเรื่องสำคัญเลยครับในส่วนของผมเองนั้นก็จะเป็นภูมิคุ้มกันที่ผิดพลาดหรือบกพร่อง คือบางครั้งทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างหรือทำงานผิดพลาดพืชก็เช่นเดียวกัน ดังนั้นในกระบวนการตรงนี้ คำว่าสิ่ง ห้าสิ่งมหัศจรรย์ก็หมายความว่า กรณีถ้าเป็นโรคพืช เขาไปเจาะอยู่ที่ใบ เจาะอยู่ที่กิ่ง พืชจะต้องมีเกิดการ กระบวนการ สี่ห้า อย่างดังนี้คือ กระบวนการแรกเขาจะสร้างเนื้อเยื่อมาหุ้มเชื้อราโรคพืช หรือมาหุ้มสิ่งแปลกปลอม กระบวนการที่สอง เขาจะสร้างหรือเขาจะทำสร้างเซลล์ใหม่ มาคลุมเชื้อไว้ให้เชื้อไม่เจริญเติบโตหรือให้เชื้อตายเพราะฉะนั้นเราจะเคยเห็นนะครับว่าบางครั้งเนี่ยใบไม้ใบทุเรียนของเรามีจุดเล็กๆแต่มันไม่ลุกลาม หรือกรณีที่สาม เป็นกรณีที่เขาสร้างสารที่อยู่ภายในเซลล์เขาเรียกว่าไซโทพลาซึม สารเหลวตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารที่บอกให้รู้ว่าสิ่งมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่คือเซลล์ พอมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาตัวไซโทพลาซึมหรือสารตัวนี้เขาจะไปสร้างและทำลายในส่วนของสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นก็คือพวกเชื้อราโรคพืชหรืออะไรก็แล้วแต่ อีกประเด็นหนึ่งพี่น้องเกษตรกรจะสังเกตครับว่าเวลาที่ท่านส่งภาพมาให้ผมมันเป็นใบทุเรียนแล้วมีจุด เล็กๆขอบเป็นแผลสีน้ำตาล นี่คือกระบวนการที่พืชเองเขาทำการสั่งครับโดยการทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นตายโดยฉับพลัน เขาพอมีเชื้อราโรคพืชเข้ามาเจาะ ถ้าเซลล์ตรงนั้นเป็นเซลล์มีชีวิตมันก็จะอาศัยเซลล์มีชีวิตเจริญเติบโต แต่ถ้า พืชเขารู้ว่ามีสิ่งมากระตุ้นแล้วเขาสั่งสารสำคัญเลยครับทำให้เซลล์ตรงนั้นตายโดยฉับพลัน เมื่อเซลล์ตรงนั้นตายโดยฉับพลันเชื้อราหรือตัวสาเหตุที่เป็นโรคพืชก็ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ และอีกเรื่องหนึ่ง ถ้ายุคปัจจุบันเนี่ยเราจะสังเกตครับว่าเวลาที่เกิดการพิสูจน์เขาจะตรวจ ดี เอ็น เอ แต่ในด้านของ ตัวโรคพืชนี่นะครับ อธิบายง่ายๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าตัวโรคพืชเมื่อมาเจาะเข้าไปในใบพืช ตัวโรคพืชนั้นเขาจะมีสารชนิดหนึ่งเรียกว่าแอนติเจน มันเป็นสารเหลวที่อยู่ภายในนะครับแอนติเจนตัวนี้ ต้องเข้าใจว่าถ้ามันเป็นตัวสารเหลวชนิดเดียวกัน มันจะไม่ทำลาย กันซึ่งกันและกันแสดงว่าเป็นพวกเดียวกัน ดังนั้นในสิ่งมหัศจรรย์อันสุดท้ายในข้อที่ห้านี้ก็คือ เมื่อเชื้อ โรคพืชเข้าไปเป็นแอนติเจนชนิดหนึ่งสมมติว่าแอนติเจนชนิด A ตัวพืชเองเขาก็จะสร้างแอนติเจนขึ้นมาใหม่เหมือนกัน จากชนิด B ชนิด C มาเป็นชนิด A เพื่อหลอก ให้โรคพืชนั้นรู้ว่าเฮ้ยเราเป็นพวกเดียวกันนะเป็นสายพันธุ์เดียวกันเป็นแอนติเจนชนิดเดียวกันดังนั้นเชื้อราโรคพืชเหล่านี้จึงไม่ทำลาย นี่ก็คือกลไกนะครับที่เป็นเรื่องสำคัญในกรณีพืชเป็นผู้สร้าง คำว่าสร้างก็คือภูมิคุ้มกัน หรือในศัพท์ภาษาก็คือพวกกลุ่มสารที่เป็นระบบก็คือไฟโตอะเล็กซิน ทีนี้ในการพัฒนาต่อมา ในการพัฒนาต่อมาเนี่ย ในทางวิทยาศาสตร์ในทางเทคนิคในทางวิชาการโรคพืชก็มีการสร้างสาร ขึ้นมาเป็นสารเทียม กลายเป็นสารที่ใช้ในการควบคุมโรคพืชพี่น้องเกษตรกรครับสาระความรู้ของเรายังไม่จบนะครับแต่เนื่องจากเวลาของเราหมดก่อนติดตามใหม่กันในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ